ใหม่ 2556 นี้
หนึ่งสองสาม
เปิดเปิดเปิด
ช่วยดูหน่อยครับ ยังมีเหลืออีก3รางวัลครับ
ดูใต้โต๊ะดูใต้เก้าอี้
ลองดูใต้โต๊ะนะคะ
ช่วยดูใต้เก้าอี้
ดีๆนะครับ
อีก3 รางวัลดูให้ดีๆนะคะของอยู่ข้างบนนะคะเอ้าทุกคนลุกดูแล้วมีป้ายติดแล้วถ้าเกิดว่านะฮะ
หน่อยครับ ล้วงดีๆครับ อยู่ข้างใต้เก้าอี้ ถ้าไม่มีเสียใจด้วยนะครับดวงไม่ดี
ดูใครเป็นผู้โชคดีนะฮะอันดับหนึ่งวิ่งมาก่อนเลย
ถ้ามีรางวัลนี่วิ่งมาเลยครับ
วิ่งมาเลยใครมีรางวัลวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยใครเป็นคนแรกวิ่งมาเลย
ครับเชิญครับเชิญครับ
เอาไปเดี๋ยวก่อนต้องขึ้นบนเวที
แต่อยากจะบอกว่าติดแล้วอ่ะจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
เชิญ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 มาทางนี้แหละใหญ่ๆมาแล้ว มาขยับเลยมาเร็ว
Bostwick power
power นะคะ power เชิญเลยเดินทาง
เชิญเลยครับ
อันนี้นะฮะผู้โชคดีอันดับแรกนะฮะ
ผู้โชคดีอันดับแรกนะครับ
ขอเสียงตบมือดังๆครับสวัสดี ขอให้ใหญ่ๆมอบ3รางวัล ของ AR นะฮะใหญ่ๆมอบให้นะคะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับใหญ่ๆ Bostwick ของเรานะคะซึ่งใจดีนะฮะ ไปเลยนะลูก โอ้โห ขอเสียงตบมือนะคะโอเค